สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Dragon Star Varnir Route ของ Faria นะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของ Route Faria แล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้ Affection ของเราความสัมพันธ์ระหว่าง Faria กับอะไรนะเซฟี่เต็ม 7 ดวงแล้วนะคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอตัดไปสู้กับวาเนียเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปสู้กับวาเนียก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพอสู้กับวาเนียจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูซิว่าตอนจบของความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมนะ ขอตัวไปเล่นแป๊บหนึ่งนะฮะ
どれもこれもよく実ってるわね。それじゃあ収穫といきましょう。
คุณผู้ชมฮะ อันนี้น่าจะเป็นรูทใหม่แล้วมั้งคุณผู้ชมอ่ะ ถ้างั้นมาดูกันซิจะเป็นอย่างไรเนาะ ผลไม้สุกหมดแล้วแล้วนะ ถ้างั้นมาเก็บผลไม้กันดีกว่า
うん、了解。
ได้จ้ะ
手分けしてかかりましょう。私とミネッサはあちらを収穫しますから、ゼフィーたちはここをお願いしますわ。
ถ้าอย่างนั้นแบ่งกันเก็บดีกว่านะจ๊ะ ไม่ได้ซ่ากับฉันน่ะ จะไปเก็บตรงบริเวณนู้นกันแล้วกันนะ เซฟี่ เธอเก็บตรงบริเวณนี้กับฟาเรียกันแล้วกันนะจ๊ะ
ああ。
ได้ครับ
あれから俺たちは以前とは打って変わり、平和な日々を享受していた。
ชีวิตของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ หลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยสงบสุขมากเลยครับ
俺を含めみんなが笑顔で暮らしている。
ทุกคนรวมถึงตัวผมด้วยนะ ดูเหมือนจะยิ้มกันมากเลยนะครับเนี่ย มากกว่าที่พวกเราเคยเป็นมา
こういうのを幸せと言うんだろうな。
เนี่ยคงจะเป็นความสุขที่แท้จริงสินะ ที่มันควรจะรู้สึกแบบนี้ เย่ เอ๊ทำอะไรเนี่ยฟาเรีย น่าจะแบบเขย่งพยายามกระโดดเก็บผลไม้ละมั้งเนาะคุณผู้ชมเนาะ ใช่ไหมเขย่งเขย่งอยู่เนี่ย
あと
เกือบถึงแล้ว
やれやれ。
เฮ้อ อู้ อู้ โอ้
これでいいか？
นี่เหรอครับ
うん、ありがとうゼフィー。
ใช่ ขอบคุณนะเซฟี่ เหอ
ゼフィー、どうかした？
เซฟี่ อะไรเหรอ
あ、いや、なんでもない。
เปล่าครับ ครั้งต่อไปอ่ะก็มาให้ผมช่วยก็แล้วกันนะครับ
次からは無理しないで言えよ。
うん、わかった。あ、私ちょっとミネッサ姉たちを手伝ってくるね。
ได้แน่นอนเลยล่ะ จะว่าไปนะ เดี๋ยวหนูอ่ะไปช่วยเมลิซ่ากับคนอื่นด้วยดีกว่า โอเคไหม
ああ。
ได้ครับ
なんだ、どうしたんだ俺は。
อะไรเนี่ย
ファルに笑いかけられただけで。
มันเกิดอะไรกันขึ้นกับผมกันนะ ตอนที่ฟาเรียยิ้มให้ผมอะครับ ผม
もう、またそうやって子供扱いする。
อ่า พี่อะยังทำตัวเหมือนกับว่าหนูยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
しまった。嬉しそうなファルが微笑ましくて、つい頭を撫でてしまった。
บ้าจริง มันก็ดีนะครับ ที่เห็นเธออะมีความสุข ผมก็เลยอดไม่ได้ที่จะไปลูบหลังเธอแบบนั้นนะครับ
いや、反射的にしてしまったというか。
อ่ะขอโทษด้วยนะครับ
すまない。
ผมเผลอตัวไปนิดนึงนะครับ
まあいいけどね。こういう風に少しずつ関係を築いていくのも
ยังไงก็ช่างนะ หนูอ่ะจะเริ่มทำตัวใหม่
大人の女性の楽しみだもん。
จะเริ่มทำตัวให้เป็นผู้หญิงให้มากขึ้นกว่านี้แล้ว
ああ。
เหรอ
いいいいゼフィー。私、絶対絶対あなたが惚れるくらいのいい女になってやるんだから。
ฟังนะ เซฟี่หนูสาบานเลยนะ หนูอ่ะจะกลายเป็นผู้หญิงในฝันของพี่ให้ได้เลย แล้วก็นะ พี่จะต้องรักหนู เข้าใจไหม
覚悟しててよね。
เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลย
あの言葉を聞いて以来、どうにも意識してしまっているようだ。
ตั้งแต่เธอบอกผมแบบนั้นนะครับ ผมก็ช่วยไม่ได้เลยนะครับ นอกจากจะค่อยๆรู้สึกมากขึ้นมากขึ้นทีละนิดเวลาอยู่รอบๆเธอนะครับ
向こうの収穫も全部終わったよ。
พวกเราทำบริเวณของพวกเราเสร็จแล้วนะ
って、あれ？
เหอ
どうしたの、ゼフィー。
เป็นอะไรเหรอ เซฟี่
ぼーっとしているようですけれど、もしかして体調でも悪いんですの？
นายกำลังคิดอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ หรือว่าไม่สบายหรือเปล่า
ああ、いや、なんだかファルの雰囲気が変わった気がして。うまく言えないが、
อ๋อ
少し大人びたよう。
ผมสบายดีครับ ผมก็แค่กำลังคิดว่าฟาเรียเนี่ยดูเหมือนจะแปลกไปเปลี่ยนไปมากเหมือนกันนะครับตอนนี้ มันก็ยากที่จะอธิบายนะครับ ผมคิดว่าเธอดูเหมือนว่าจะโตขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ
なんだろう、背が伸びたとか。
มันยังไงกันนะเธอเนี่ยตัวสูงขึ้นอีกนิดนึงหรือเปล่านะ หรือว่ายังไงเนี่ย
あら、いいところに気づきましたわね。
อ่า นายสังเกตเหมือนกันเหรอจ๊ะ
身長もあると思いますけれど、きっといろんな経験をしたことで内面が磨かれたんだと思いますわ。
ฉันคิดว่านะ ส่วนสูงน่ะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นแล้วก็นะ ถ้าเกิดพิจารณากับทุกๆอย่างที่เธอได้ผ่านพ้นมาแล้วก็นะ ฉันคิดว่าเธอน่ะน่าจะกำลังเติบโตจากภายในเลยละจ้า
以前より落ち着きが出て、ぐっと大人っぽくなりましたもの。
ฉันรู้สึกเลยนะจ๊ะว่าเธอน่ะสงบมากขึ้น เธอน่ะมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วละจ้า
ええ、そうよね。
見違えるくらい一気にお姉さんになっちゃって、
ฉันเห็นด้วยเลยนะ
私も驚いたわ。
มันก็มหัศจรรย์มากเหมือนกันนะ ที่ได้เห็นว่าเธอเนี่ยโตขึ้นมากขนาดนี้แล้ว
ラッポ姉にミネサ姉、今の本当？
ลาโป มิเนซ่า พี่คิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ええ、もちろんよ。
ใช่เลยล่ะ แน่นอน
ゼフィーもそう思いますわよね。
แล้วนายคิดยังไงล่ะจ๊ะ เซลฟี่
ん？ああ、言われてみればそうかもしれないな。
พอลองมาคิดดูแล้วนะครับ ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับ
そっか。 <laughs> 私、先に戻ってるね。このカゴとこっちのも持っていくから。
จริงเหรอ ฮีฮีเอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนนะ หนูอ่ะจะเอาตะกร้านี่ไปให้ทุกคนก่อนเลยนะ
ああ、そんなに走ったら果物が。
เฮ้ย อย่าวิ่งเร็วแบบนั้นสิครับ คุณอาจจะ
落としてることに気づいてないわね。
เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเลยนะเนี่ย ว่าเธอน่ะทำของตกน่ะ
あらあら。 <laughs> やっぱり、まだ子供だったのかもしれませんわね。
แหม แหม ฉันว่านะจ๊ะ เธอเนี่ยก็ยังดูเหมือนจะมีความเป็นเด็กอยู่ข้างในเหมือนกันนะจ๊ะ
私が丹精込めて作った晩ご飯だ。召し上がれ。
เข้ามาได้เลยทุกคน
いただきます。
เย้
ところでファル、それどうしたの？
เฮ้ ฟาเรีย นั่นอะไรน่ะ
さすがミネサ姉、気づいてくれた？
พี่สังเกตเห็นเหมือนกันเหรอ เยี่ยมไปเลย มิเนซ่า
当たり前よ。よく似合ってるもの。
แน่นอนสิ พี่เห็นนะ มันดูดีเลยนะ เวลาอยู่บนตัวเธอน่ะ
ええ、本当に。
ใช่เลยละจ้า
素敵なブローチですわね。
มันเป็นของตกแต่งที่สวยมากเลยละจ้า
<laughs>
ฮีฮี
ありがとう、ミネサ姉、
ขอบคุณนะทุกคน
ラポ姉。
それは。
นั่นมัน
そうだな。では、
เอิ่ม
これをお前にプレゼントしよう。
นี่ครับ ผมอยากจะให้สิ่งนี้กับคุณนะครับ
プレゼント？わあ、何それ、
ของขวัญเหรอ อะไรอ่ะ
綺麗なブローチ。
ว้าว มันเป็นเข็มกลัดที่สวยมากเลย
俺が騎士団にいた頃は、成果を上げた者に勲章が授与されたんだ。だからこれはファルが頑張った証だ。
ตอนที่อยู่ในอัศวินนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่มีใครบางคนที่ทำอะไรดีๆอะครับ พวกเขาอ่ะก็จะให้เข็มรางวัลกันนะครับ เนี่ยก็เป็นการแสดงว่าคุณน่ะได้ทำงานอย่างหนักมาเลยละครับ
つけてやろう。こっちを向いてくれるか。
ให้ผมติดให้คุณก็แล้วกันนะครับ หันมาสิครับ ได้
あの日以来、つけているのを見たことはなかったが、よく似合っているな。
ผมอ่ะไม่เห็นเธอใส่มันตั้งแต่วันที่ผมให้เธอไปเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ดูดีเหมือนกันนะ เวลาอยู่บนตัวเธอนะครับ
あえて大人っぽいデザインを選んだんだが、正直、今は全く違和感がない。
ผมเคยคิดนะครับว่าอันที่ผมเลือกเนี่ยมันอาจจะดูโตเกินไปสำหรับเธออะแต่ว่ามันน่ะดูเหมาะกับเธอมากแล้วล่ะครับตอนนี้
ファルちゃん、あのブローチつけてからとーってもご機嫌なのです。
ฟาเรียน่ะอารมณ์ดีมาตลอดเลยนะคะตั้งแต่เธอติดเข็มกลัดนะคะ
そうか。
อย่างนั้นเหรอครับ
ゼフィー、似合ってると言ってあげたら、きっととても喜びますわよ。
เซฟี่จ๊ะนายน่ะควรจะชมเธอสักหน่อยนึงนะจ๊ะฉันคิดว่ามันน่ะน่าจะทำให้เธอมีความสุขมากเลยละจ้า
そうだろうか。
คุณคิดแบบนั้นเหรอครับ
しかし、祝いの席でもないのにそんなおしゃれするなんて、何かいいことでもあったのか？
นี่พวกเราน่ะจะฉลองอะไรกันหรือยังไงเนี่ยฮะฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมพวกเราถึงแต่งตัวกันเต็มที่แบบนี้อ่ะ
おお、それはきっとお昼の話ですわね。
มันน่าจะเกิดขึ้นตอนกลางวันนี้แหละจ้า
<laughs> ええ、そうね。
ฮ่าฮ่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
収穫の時、ファルが最近大人っぽくなったねって話してたのよ。それが嬉しいんじゃないかしら。
ตอนที่พวกเรากำลังเก็บผลไม้กันอยู่น่ะพวกเราก็แค่กำลังคุยกันว่าฟาเรียเนี่ยโตขึ้นเยอะขนาดไหนแล้วนะตอนนี้ฉันก็เลยคิดว่ามันคงจะทำให้เธอน่ะมีความสุขมากล่ะ
<laughs> そうかもね。
ฮีฮีน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
気づかないうちにファルも大人になったものだな。
ใช่เลยครับคุณน่ะโตขึ้นมาต่อหน้าต่อตาพวกเราเลยนะครับเนี่ยฟาเรีย
おい、ゼフィー。
เฮ้ยเซลฟี่อย่าบอกฉันนะว่านาย
まさかとは思うが、お前。
なんだその目は。何もしてない。
ทำไมคุณถึงมองผมแบบนั้นล่ะครับเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
何もしてないからな。
ファルには手を出さないって約束、忘れてないだろうな。
นายน่ะอย่าลืมนะว่าฉันเคยบอกอะไรนายว่าอย่ามายุ่งกับฟาเรียแบบนั้นน่ะ
ああ、もちろんだ。
แน่นอนครับผมไม่ลืมหรอกน่า
もうカリカロねえってば。
เออ
本当に何もないってば。
คาริคาโร่อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะหน่อยนะ
そうか？
เหอ
それならいいんだけど。
จริงเหรอก็ดี
カリカロったら大げさなんだから。
เธอก็เกินไปนะคาริคาโร่
<laughs> 冗談だよ、冗談。
ฮ่าฮ่าไม่เอาน่าฉันก็แค่ล้อเล่นเอง
冗談か。その割には
ล้อเล่นอย่างนั้นเหรอครับ
目が笑っていなかった気がするんだが。
แต่ว่าเธอดูเอาตายเลยนะครับเมื่อกี้อ่ะ
ファル、少しいいか。
ฟาเรียครับคุณพอจะมีเวลาหรือเปล่าครับ
ファルに似合っていると言い忘れていたのを思い出して、
ผมลืมบอกไปเลยอะครับ
ついここまで来てしまったが。
ว่าเข็มกลัดอะมันดูดีเวลาอยู่บนตัวเธอมากอะครับ
よく考えると、改めて言うのも照れくさい気が。
พอลองมาคิดดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะมาพูดตอนนี้มันก็จะดูแปลกๆหรือเปล่านะ บางทีผมอาจจะพลาดโอกาสที่จะพูดแบบนั้นไปแล้วก็ได้
ゼフィー、どうぞ。
เซฟี่ เข้ามาสิ
ああ、
ขอบคุณครับ
入るぞ。
夜に訪ねてくるなんて珍しいね。
ทำไมมาดึกจังเลยล่ะเนี่ยฮะ
どうかしたの？
มีอะไรหรือเปล่า
あ、いや、ちょっと言い忘れたことがあってな。
อ๋อ ผมลืมที่จะบอกคุณอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้ไปนะครับ
<clears throat> そのブローチ、よく似合ってる。
<coughs> เข็มกลัดนั่นนะครับ มันดูดีมากเลยนะครับ เวลาที่อยู่บนตัวคุณนะครับ
本当？まさか
จริงเหรอ
ゼフィーにそう言ってもらえるなんて。
ว้าว นายคิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
<laughs> ありがとう、ゼフィー。
ฮิฮิ ขอบคุณนะ เซฟี่
<laughs> 言葉一つで
เฮ้อ
これだけ喜んでもらえるとは。
มันทำให้คุณมีความสุขใช่ไหมครับ
だって嬉しいんだもん。
ใช่เลยล่ะ
このブローチは
หนูหมายถึงเข็มกลัดอันเนี้ยมันพิเศษสำหรับหนูเลยล่ะนะ
私にとって特別なものだから。
特別？
พิเศษอย่างนั้นเหรอครับ ยังไงเหรอ
うん。これはみんなが私を認めてくれたら、大人になった証としてつけようと思って
ใช่เลยล่ะ มันเป็นหลักฐานนะ ที่ว่า
大切にしまってたの。
ทุกคนน่ะยอมรับหนู หนูอ่ะจะเก็บมันไว้อย่างปลอดภัยเลยล่ะ จนกระทั่งหนูอ่ะโตพอที่จะสวมใส่มัน
ゼフィーは覚えてる？前に私が言ったこと、
นายจำได้หรือเปล่า
その、
เซลฟี่
絶対素敵な女性になるって。
สิ่งที่หนูบอกนายก่อนหน้านี้อ่ะ เกี่ยวกับว่าที่หนูอ่ะจะเป็นผู้หญิงในฝันของพี่น่ะ
ああ、もちろん。
ผมจะไปลืมได้ยังไงกันล่ะครับ
忘れるわけないさ。
そっか。
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอ
それで、どうかな。
แล้ว
私。
พี่ว่ายังไงล่ะ เออ หนู เอ่ม
君が目指した素敵な女性になれてるんじゃないか。
สุภาพสตรีตัวน้อยในฝันของผมอย่างนั้นเหรอครับ ใช่เลยล่ะครับ แน่นอนครับ
もう妹に見えなくて困ってるくらいだ。
คุณน่ะดูไม่เหมือนผู้หญิงที่ผมพบก่อนหน้านี้เลยนะครับเนี่ย ผมอ่ะไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วครับเนี่ย อะไรนะ
え、あ、いや、今のは。
อะไรนะครับ เออ เอิมเออ
しまった。何をさらっと口走っているんだ、俺は。
บ้าจริง นี่ ผมเพิ่งพูดอะไรออกไปเนี่ย
今のってつまりその。
เออ นั่นหมายความว่าพี่
<laughs>
เออ <laughs>
ゼフィー？
เซฟี่
いや、なんでもない。ただ、自分から聞いてきたのに、ずいぶん驚いているものだから。
ไม่มีอะไรหรอกครับ มันก็แค่ว่าคุณน่ะดูเหมือนจะประหลาดใจกับคำตอบของผม ทั้งที่คุณน่ะเป็นคนที่ถามคำถามเองด้วยซ้ำเนาะ
だって、ゼフィーは絶対私のこと
ก็หนูไม่คิดนี่นาว่าพี่อ่ะจะมองหนูแบบนั้นด้วย
妹としてしか見てないと思ってたから。
<laughs> そうか。
ฮ่า <laughs> อย่างนั้นเหรอครับ
ちょっと、また頭撫でた。もう、
เฮ้ย
そばから子供
หยุดลูบหัวหนูได้แล้วนะ
扱いしないでよね。
หนูบอกพี่แล้วไงว่าอย่าทำตัวเหมือนกับว่าหนูอ่ะเป็นเด็กได้แล้ว
すまない。そういうつもりじゃなかったんだが。
ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะครับ
もう、まだ笑ってるくせに。
เฮ้อ พี่ยังหัวเราะอยู่เลยอ่ะ
もし本当に、
ถ้าเกิดว่า
子供にも妹にも見えないって思ってるなら、
พี่คิดว่านะ หนูอ่ะเป็นเหมือนคนในฝันแล้วแล้วก็
ゼフィーがちゃんと、
ถ้าอย่างนั้น
私を大人にしてくれる？
ทำไมพี่ถึงไม่พิสูจน์ล่ะ
本当にファルには驚かされてばかりだな。
ฟาเรียเนี่ย
どんどん驚いて
มักจะทำให้ผมประหลาดใจอยู่เสมอเลยนะครับ
綺麗に
เธอเนี่ยกลายเป็นคนที่สวยมากเลยนะครับ
目が離せない。
ผมอะแทบจะละสายตาออกไปจากเธอไม่ได้เลยนะครับ
もう認めざるを得ないな。
ผมไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ
彼女に
นอกจากจะยอมรับความจริงนะครับ
ファルに惹かれていることを。
ผมอะตกหลุมรักเธอแล้วล่ะครับ
はあ、俺もいい加減カリカロに怒られる覚悟をしておかないとな。
เฮ้อ ผมคิดว่านะ ผมคงจะต้องยอมให้คาริคาโลโกรธผมซะแล้วล่ะครับ ทำอะไร <laughs> ทำอะไร
ちょっとくすぐったいね。
ฮีฮีจักกะจีจังเลย
ね
ทำอีกสิ
え、もう一回して。
ทำอะไรอะคุณผู้ชม ทำอะไรจักกะจีอะ อะไรอีกแก้มเหรอ ฮะ
カリカロ姉たちには秘密にすればいいよ。
พวกเราเก็บมันเป็นความลับก็ได้นะ ถ้าพี่ต้องการน่ะ
こら、秘密の特訓なら前に失敗したばっかりだろう。
คุณจำได้ไหมล่ะครับ ว่าการฝึกซ้อมความลับนั่นน่ะ ผมคิดว่านะ พวกเราน่ะ คงจะไม่ค่อยเก่งเกี่ยวกับเรื่องการเก็บอะไรที่เป็นความลับเท่าไหร่หรอกนะครับ
でも、秘密のデートならうまくいく気がするの。それに、秘密の恋ってなんかかっこいいし。
แต่หนูรู้สึกนะ ว่าพวกเราน่ะ
ねえ、
น่าจะยังสามารถไปเดทกันได้โดยที่ยังเป็นความลับอยู่ล่ะ
ダメかな？
ไม่เอาน่ะ มามีความรักแบบลับๆกันดีกว่านะ มันจะต้องเท่มากแน่เลยล่ะ พี่ว่าไงล่ะ
<laughs> かっこいいか。
やっぱり君はまだまだお子様だな。
ฮ่าฮ่า คุณคิดว่ามันเท่อย่างนั้นเหรอครับเนี่ย บางทีนะ คุณน่ะอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ
またそういうこと言うんだから。
เซฟี่อ่ะทำไมใจร้ายแบบนี้ล่ะเนี่ยฮะ
セーフィーのバカ。
หยุดทำแบบนี้กับหนูเดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs>
ฮ่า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 
不思議な気分だ。収穫の時はみんなと笑顔で過ごせることが幸せだと感じていたのに、今はこのひとときこそが幸せというのだと思う。
ผมมีความสุขมากเลยนะครับ ที่ได้เก็บผลไม้แล้วก็ไม่ต้องสนใจโลกอะไรแบบนี้เลยเนี่ย ช่วงเวลาแบบนี้ทำให้ผมมองด้วยความรู้สึกมีความสุขมากเลยล่ะครับ คุณผู้ชมมันเกี่ยวอะไรกับเก็บผลไม้เนาะเขาเปรียบเทียบหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม
妹ではなく、かけがえのない女性として、これからもファルと幸せな日々を紡いでいこう。
แล้วก็นะครับ ความคิดที่จะใช้ชีวิตที่เหลือทั้งชีวิตของผมกับผู้หญิงที่สวยงามตรงหน้าของผมตรงเนี้ยนี่แหละคือความสุขที่แท้จริง อ่ะจบแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> จบไปอีกอันนึงแล้วนะคุณผู้ชมกับฟาเรียสรุปฟาเรียก็จะมีความสดใสร่าเริงแบบเด็กๆแล้วก็จะมีความแบบอะไรอะจะมีความแบบชอบแหกกฎนิดๆเหมือนกันนะก็สมกับที่เป็นเด็กนะคุณผู้ชมนะต้องอันไหนเนี่ยต้องอันนี้ save ไปก่อนนะคุณผู้ชม โอเคจบแล้วอ่ะคุณผู้ชมเราคงไม่ต้องคือคุณผู้ชมก็ เดี๋ยว ถ้าเกิดเราไปเล่นต่อปุ๊บถ้าเกิดเราโหลดที่เรา save เมื่อกี้ไปเล่นต่อมันก็จะเข้าไปฉากที่ ไปปิกนิกกันที่ dungeon ที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะที่เราไปต้องไป dungeon เก่าสิแล้วก็ไปเจอ dungeon ใหม่แล้วก็จะไปเจอชาลอตต้าใช่ไหมว่าแบบชาลอตต้าตื่นขึ้นมาแล้วก็มาร่วมทริปกับเราในการล่ามังกรใหม่และชาลอตต้าจะตื่นแล้วจะไม่นอนแล้ว <laughs> จะมาเล่นกับเราสนุกต่อนะคุณผู้ชมเนาะก็จะแบบนี้ไปเรื่อยๆรวมถึงตอนแรกที่เราเลือกรูทชาลอตต้าด้วยเราก็จะเจอฉากนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมมันก็เลยจะงงๆนิดนึงว่าแบบตอนแรก ชาลอตต้ากับเรา ตอนแรกเซฟี่กับชาลอตต้ามาเจอกันที่บ้านแล้วสุดท้ายอยู่ดีๆก็ไปเจอกันที่ dungeon อะไรก็ไม่รู้เนาะก็แปลกๆดีนะคุณผู้ชมนะก็ช่างเถอะเอาล่ะคุณผู้ชมก็จบไปแล้วอ่ะสำหรับข้อคิดสำหรับตอนจบ route ฟาเรียตอนนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าฟาเรียเขาก็มีความเป็นเด็กที่จะกำลังโตขึ้นเนาะแล้วก็จะเห็นความขัดแย้งนิดหน่อยๆเหมือนกันเนาะระหว่างฟาเรียระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนาะก็จะเห็นว่า ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยเราเห็นเนาะว่าทุกคนเนี่ยมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันเนาะคนนึงก็อยากจะ โตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นที่พึ่งพาของคนอื่นได้ขณะที่ผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะอยากจะให้เด็กเนี่ยค่อยๆเติบโตอย่างแข็งแกร่งแข็งแรงมั่นคงเนาะไม่อยากให้หักโหมฝ่าฝืนเพราะว่าจะเป็นอันตรายกับตัวเองได้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ทั้งสองฝ่ายเลยทุกๆฝ่ายเลยพยายามหาจุดสมดุลนะค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะแล้วก็ลองค่อยๆคุยนิดหน่อยๆก็ลองปรับจูนกันให้ดีหาจุดสมดุลกันให้ดีเนาะแล้วก็จะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคุณผู้ชมเนาะอุ้ย <laughs> ตัดจบตัดเข้าเพลงนะอะถ้างั้นในเมื่อก็จบไปแล้วรูทฟาเรียนะก็ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยเหลือรูทคนสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมก็คือเมเนซ่านะคุณผู้ชมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอารูทเมเนซ่าจบไปเลยเนาะจะได้ครบนางเอกทุกคนเลยนะเอาจริงๆอ่ะเมเนซ่าควรจะเป็นนางเอกตัวหลักด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมสังเกตได้จากหน้าจอเนี้ยเห็นไหมคุณผู้ชม <laughs> มีเซฟี่กับเมเนซ่าเพราะฉะนั้นเมเนซ่าควรจะเป็นตัวหลักแต่ว่าเราเอาตัวหลักไว้ฉากสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ